นั่นนะครับเมื่อนี้เลาะ ไปเลาะมามาเห็น ต้นกล้วยด่างครับบาน อันนี้เพิ่นว่ากล้วยด่างเด้อพี่น้องเด้อบาน กล้วยด่างจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ เออต้นกล้วยนี่ก็มีหลายชนิด นี่เบิ่งลักษณะ ต้นกล้วยเด้อพี่น้องนี่กล้วยด่างครับกล้วยด่าง คนโบราณเพิ่นว่าปลูกไว้ คาดว่าจะเป็นไม้มงคลคือกัน เพิ่นว่าเพิ่นเอามาปลูกไว้ว่าซั่น ปลูกไว้สามกระถาง นี่นอนจะเป็นลักษณะจั่งซี้แหละครับ นอ คือนอกล้วยนี่ เป็นกล้วย หน่อยชนิดหนึ่ง เป็นว่ากล้วยด่าง โอ้กระถางนี่แห่งงาม ครับเบิ่งกระถาง เพิ่นอนุรักษ์ไว้อย่างสวยงาม นี่ เออ มีหลายนออยู่ คือกล้วยคักๆนี่แหละคือนอกล้วยแต่ว่ามันหันเป็นกล้วยด่าง สีงามพร้อม ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ กระถางนี่ก็มีสองด่างอันนี้ก็ใบไม้ด่าง ขึ้นมาตั้งเทิงนี่ก็เป็นกล้วยด่าง <laughs> ยายลงของคน เออ เบิ่งจังหนึ่งมันก็แปลกเบิ่งจังหนึ่งมันก็สวยงาม ไม้ธรรมชาติ ด่างโดยธรรมชาติ อ้าวอันนี้ก็กล้วยคือกัน อันนี้ก็กล้วยคือกันแต่ว่าบ่ด่าง อันนั้นก็เป็นกล้วยด่างบัดนี้ ตัวนั้นเป็นกล้วยด่าง ปลูกใส่กระถางเป็นไม้สวยงามไว้หน้าบ้านเป็นไม้มงคลว่าซั่น นี่บ่เพิ่นว่ากล้วยเงินแสนเงินล้าน เอ้อันนี้ก็กล้วยคือกันแต่บ่ด่าง มันก็แปลก คนละสายพันธุ์มั้ง อันนั้นเป็นสายพันธุ์ด่าง เป็นสายพันธุ์ด่าง เออเบิ่งนอมันก็นอกล้วย โอ้มันด่างไปตั้งแต่นอนพี่ ด่างไปแต่นอมัน ต้นไม้ด่างกล้วยด่าง สามกระถางเออมันก็แปลกสวยงาม กระถางนี่งาม ด่างสีพร้อม เออเราจัดระเบียบได้งาม ใส่กระถางพร้อม สำหรับคลิปนี้ พาเลาะเบิง ต้นกล้วยด่างไว้ส่ำนี้กันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม อย่าลืมคลิปหน้าต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ